I need you in the morning, but I need you now. Yeah. I find you, I give you what you need. I know what you like.
What's up เนี่ยก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็กลับมากันอีกครั้ง วันนี้มาเปิดคลิปใน Uber นะ ตอนนี้กำลังนั่งรถไป ที่พิพิธภัณฑ์เขาเรียกว่าเหมือนเป็น art gallery ในอาบูจานะครับ ก็ กำลังนั่งรถไปอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักก็ถึงแล้ว มันที่นี่มันไม่ไกลมากแต่ตอนนี้ฝนตกนะ อากาศก็ดูครึ้มๆฝนตกด้วย อ๋อ นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปถึงพิพิธภัณฑ์แล้วเจอกัน
You don't need no other body. Only you feel on my body.
สรุปมาถึงแล้วนะครับทุกคน แต่ว่า นี่ครับ เราเข้าไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าวันนี้ ดันมาตรงกับวันที่มีงาน เหมือนเขาจัดงานสัมมนาอะไรสักอย่างนะมั้งเขาเรียกว่าสัมมนาปะ เหมือนแบบคนใหญ่คนโตอะไรอย่างเงี้ยเขามากัน มามี meeting กันหรือว่าแบบมีสัมมนากันนะครับ ก็เลย เขาไม่ให้เราเข้านะครับ เมื่อกี้ จบเลยทุกคนเราไม่รู้อ่ะปกติพิพิธภัณฑ์นี้เป็นเหมือนแบบพิพิธภัณฑ์ที่แบบจัดขึ้น ให้ทุกคนเข้าฟรีนะครับ ใครก็เข้าใครก็มาได้มาเข้าร่วมอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าวันนี้เราดันมา ชนกับวันที่เขามีงานพอดี ก็เลยอดนะครับ เข้าไม่ได้ แต่ว่าเราต้องไปต้องหาที่ไปที่อื่นแล้วล่ะแล้วก็ตอนนี้ก็เดินอยู่บนถนนไร้จุดหมาย เดินอยู่ก็เหมือนคน เร่ร่อน ไม่รู้จะไปที่ไหน เออข้างหลังถ้าทุกคนเห็นมันมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแลนด์มาร์คมัสยิดอ่ะสุเหร่าของที่อาบูจานะครับสุเหร่าที่ใหญ่มาก มีคนไปว่าจะไปที่นั่นแต่เราว่าเราไม่ใช่มุสลิมเขาไม่น่าจะให้เราเข้า หรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน นี่แหละครับ การที่ไม่ศึกษาหาข้อมูลก่อน มาก็ ชนว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว แต่ว่าแบบ ไม่รู้จบนะครับ เข้าไม่ได้ เดี๋ยวไปที่อื่นกันดีกว่า เมื่อกี้เปิด TikTok แล้วเจอที่ที่เขาบอกว่า เป็นเหมือนสวนสนุกเล็กๆอ่ะมันเป็นเหมือน park อะไรอย่างนั้นอ่ะ แล้วมันเขามีเล่นโกคาร์ทเล่นอะไรพวกเนี้ยเมื่อกี้ก็ เจอคนผ่านก็ถามว่า เราก็ถามเขานะครับว่ามันอยู่ใกล้หรือเปล่า เราเดินไปได้ไหมเพราะว่าดูใน map เนี่ย มันบอกว่า 40 กว่านาทีนะ แล้วก็ ถ้านั่งรถไปเนี่ยจ่ายประมาณ1,500 1,500ไนรา มันก็ถูกแหละแต่ว่า ไหนๆเราก็ไม่มีที่ไปแล้ว ลองเดินให้มันเสียเวลาดีกว่า ใช่ไหม ดีกว่านั่งรถไป เดินจะได้ จะได้รู้เส้นทาง แต่ก็แดดก็ร้อนหน่อยๆนะ แต่ก็ทนได้ เมื่อกี้บอกฝนจะตกแดดเริ่มออกแล้ว เดี๋ยวไปกันครับ ดูว่าจะหลงไหมนะ ลองเดินไปดู ถ้าหลงก็นั่นแหละครับ เรียกรถกลับบ้าน <laughs> ถ้าไม่หลงก็ไปกันต่อ Let's go คือเราเดินกลับมาย้อนกลับมาฝั่งที่เขาจัดงานที่ เขาเรียกอะไรอะพิพิธภัณฑ์อะที่เขาไม่ให้เราเข้า มีตำรวจคุมอยู่ด้านนอกไง เราก็เลยถามทางพี่ตำรวจเขานะครับว่าไปยังไงเขาบอกให้เดินไปเดินไปได้ just ให้เราตามทางถนนใหญ่เลยนะครับ just เดิน แล้วก็เดินไปจนถึงเขาเรียกอะไรสี่แยกใช่ไหม นี่ก็ถามทางอีกคนนึงมาที่เจอนะครับเขาบอกว่าให้มาจนถึงสี่แยกตอนนี้เราก็ถึงสี่แยกแล้วนะสามแยกมากกว่า แล้วก็ไปทาง left ไปขวานะครับซ้าย เดี๋ยวก็จะถึง ตอนนี้เราก็เดินมาจนถึงมัสยิดที่เราบอกเมื่อกี้เลยนะครับ มัสยิดที่เราโชว์ให้ดูเมื่อกี้ ตอนนี้ก็เลี้ยวซ้ายมาแล้ว แล้วก็เขาบอกให้เดินตรงไป ก่อนที่จะถึงแบงก์ก็จะถึงนะครับเขาเรียกอะไรเซ็นทรัลพาร์คดูว่าเราจะไปทำอะไรกันที่นั่น เห็นใน TikTok เขามีเล่นโกคาร์ทอ่ะ ก็จะไปเล่นโกคาร์ทถ้าไม่แพงมากก็เล่นเอาแล้วนะครับ เดินอย่างนี้ให้ feel เดินอย่างนี้ให้ feel เหมือนอยู่กรุงเทพเลยนะครับทุกคนคิดถึงจังแบบเดินเนี้ยให้ feel กรุงเทพเป๊ะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมเซ็นทรัลพาร์คเข้ามาข้างในแล้ว แล้วเดี๋ยวไปหาที่เขาเล่นโกคาร์ท
I wanna be in your life until the night is over. I wanna hold you so tight, so tight.
เราซื้อตั๋วเพื่อมาเล่นโกคาร์ทแล้วนะครับ 15,000 ไนร่าค่าเล่นโกคาร์ทเดี๋ยวต้องไปที่เขาเล่นโกคาร์ท
You make me feel whenever I'm lonely. You're there for my soul. Wherever you are, girl, that's where I call my own.
เรากำลังจะไปเล่นกันนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะให้เราถ่ายไหม
Time. The last time means that you're going for the last time. So when you come back, just for you to park. And when it's time for you to park, the red flag will show to you there. The red flag.
กำลังจะใส่หมวกขึ้นแล้วนะครับทุกคน
Hold you for my
เล่นจบแล้วนะครับ หัวยุ่งเลย ใส่หมวกกันน็อกทำผมมาหล่อๆผมยุ่งหมดเลยครับทุกคนแต่ก็สนุกดีนะ แต่แป๊บเดียวเองเสียดายตังค์ว่ะ <laughs> เล่นไปแป๊บเดียวเองเขาให้7 นาทีนะ ไปไม่กี่รอบเลย แล้วตอนผมไปเล่นก็คือคนเดียวไง คือแข่งคนเดียวไม่ได้แข่งกับใคร รถของอีกคนหนึ่งที่ขึ้นกับผมมันเสียนะ ผมก็เลยต้องเล่นคนเดียว ไม่เป็นไร ไม่รู้ไปไหนกันต่อ ลองไปดูที่อื่นเผื่อมีที่เล่นที่อื่น หมดเลยนะครับ ความหล่อของเรา ผมเสียทรง ตอนนี้ก็เข้ามาใน park มาหา ที่ arcade มันเป็นแบบร้านเกม ลองดูว่ามีที่ไหน ตอนนี้กำลังมา arcade ก็คือร้านเกม อันนี้ก็มาเล่นนี่ครับ เล่น PS ไม่มีเพื่อนมาก็มาเล่นกับ คนที่ดูแลร้าน เราก็เล่นไม่เป็นนะ เราก็เล่นไม่เป็นเล่นไม่เก่งแต่ว่า มาฝึกมือมาฝึกมือมาเตรียม
Over and over again, yeah, my love is burning, yeah. Feels like time is frozen, yeah. Night is forever. We're alone again, every moment's golden, yeah. Feelings I've been holding, it must be love.
ก็เล่นเสร็จแล้วนะครับ ฝนเริ่มจะตก ว่าจะกลับบ้านนะครับ แต่มานั่งหลบฝนฝนตก ก็จะกลับบ้านฝนตกเหมือนเขาไม่เหมือนฝนไม่อยากให้เรากลับบ้านนะ นี่หมดตังค์ไป ก็ไม่แพงมากแต่ก็แพง ว่าจะเล่นอยากเล่นเพนบอลด้วยนะ แต่ว่าเพนบอลแพง ไปกลับบ้าน ตอนนี้ฝนหยุดแล้วนะครับทุกคน เรากลับกันดีกว่า สนุกดีนะครับโกคาร์ท เดี๋ยวเราไปกัน ตอนนี้ก็กำลังกลับกันนะครับทุกคน แล้วก็ อันนี้ก็เป็นช่วงชั่วโมงเร่งด่วน คนเขาเลิกงานกันถนนก็ติดหน่อยรถติด ไม่รู้จะถึงบ้านกี่โมง ซื้อไอติมมากำลังนั่งกินไอติม
So tight, coming closer. You were my desire. I wanna be in your life until the night is over. I wanna hold you so tight, so tight, coming closer. It's been a hell of a ride, but every single moment you were my desire.